นี้เรามาชมพิธีกรรมเกี่ยวกับความเชื่อของคนอีสาน อีสานใต้ก็เหมือนกันนะครับ กับพิธีกรรมมอดฟืนมอดไฟ หมอสูตรก็จะเริ่มทำพิธีแล้วนะครับ ก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในหมู่บ้าน ข้าวของ สำหรับการจัดเตรียมนะครับ ก็เป็นประเพณีที่เราจัดเตรียมกันปกติ โดยเฉพาะนะครับ คนที่เข้าร่วมพิธีก็คือแม่ครัว เวลาที่ทำกับข้าวนะครับ ในเรื่องของการอยู่หน้าเตาร้อนๆนะครับ บางที ความเชื่อของคนอีสานนะครับ เวลาที่รับผิดชอบกับหน้าที่นี้ก็เสมือนกับมีความร้อนอยู่ภายใน จำเป็นนะครับจะต้องมีพิธีดับฟืนดับไฟ เพื่อให้ผู้ที่มาช่วยงานแม่ครัวทุกคนที่เกี่ยวข้อง อยู่เย็นเป็นสุขนะครับ เป็นการดับฟืนดับไฟหลังจากจบงานพิธี ไม่ว่าจะเป็นงานบุญงานทานงานศพต่างๆนะครับ ให้อยู่เย็นเป็นสุขเพื่อสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มทำพิธีแล้วนะครับ เอาน้ำมนต์ดับ ก้อนถ่านที่มาจากเตา นะครับ เพื่อให้ดับลง จบแล้วนะครับ ทีนี้เห็นห่อๆนั่นก็จะเป็นของชำร่วยนะครับ เป็นของชำร่วย อันนี้ก็รดน้ำมนต์ ให้กับแม่ครัว ทุกคนผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับงานพิธี เป็นความเชื่อ เป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตของคนเราครับ หลังจากนั้นครับเจ้าภาพก็ได้เตรียมของชำร่วยนะครับ เป็นการขอบคุณ แม่ครัวที่มาช่วยงานนะครับ ก็จะเป็นข้าวของเครื่องใช้เครื่องปรุงต่างๆนะครับ รวมถึงปัจจัย นะครับ ที่เป็นน้ำใจให้กับแม่ครัวที่มาช่วยงาน ยังไงก็ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ กับแม่ครัว ที่เป็นญาติพี่น้องนะครับ หรือว่า ผู้ที่ตั้งใจอยากมาช่วยโดยตรง ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ กับการช่วยงาน ทุกคนนะครับ จบพิธีเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณที่รับชมนะครับ